สวัสดีค่ะ ลูกค้าจ๋ากุ้งรีวิวนะคะ จะเป็นอ่างไซส์ สิบ นิ้วนะคะ เป็นงานเกลี้ยงเลยนะคะ เจาะรูปลูกต้นไม้ก็ได้นะคะ ใครที่ชอบปลูกคุณนายตื่นสายนะคะ จัดสวนถาดริบบิ้นชาลีนะคะ ต้นไม้ที่เลื้อยนะคะ หรือว่า เป็นแคคตัสก็ได้ หรือว่าจะเป็นมะพร้าวทะเลทรายก็ได้ เศรษฐีพันล้านก็ได้นะคะ สวยมากๆค่ะ เป็นงานดินเผาเครื่องปั้นดินเผานะคะ ถ้าลูกค้าสนใจลองเข้ามาแวะชมก่อนนะคะ หน้าร้านเราอยู่จังหวัดพิษณุโลกค่ะ ลูกค้าจ๋าอยู่พิกัดหน้าโรงเรียนพุทธชินราชนะคะ เปิดทำการทุกวันตั้งแต่ แปดโมงกว่าขึ้นไปจนถึง สองทุ่มครึ่งนะคะ มีบริการจัด ส่งออนไลน์ทั่วประเทศด้วยนะคะ หากใครดู YouTube นี้นะคะ ก็สามารถใครเห็นคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็สามารถดูเส้นทางการมาชมของที่ร้านได้นะคะ เราจะแปะลิงก์ไว้ให้ค่ะ โทรสอบถามเส้นทางได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า เจ็ด แปด เก้า สี่ เก้า สาม ห้า ค่ะ เปิดทุกวันนะคะ อย่าลืมเข้ามาแวะดูสินค้า ไป ปลูกต้นไม้ประดับตกแต่งบ้านกันนะคะ ขอบพระคุณค่ะ